เรายังอยู่กับร้านอาหารอบอร่อย ร้านอาหารชื่อดังของหัวหินที่มีเมนูเด็ดเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นซึ่งเป็นเมนูที่มีอยู่ในร้านทั่วๆไปทำให้คณะกรรมการมองว่าอบอร่อยอาจลอกเลียนแบบมาจากร้านอื่นส่วนจะลอกเลียนแบบมาจริงหรือไม่ไปดูกันครับ
ไอ้คุณไปลอกไอ้ในกรุงเทพมาแบบมีคล้ายๆกันอย่างเงี้ย
ไม่
อืมถ้าถามว่าลอกไหมผมว่าไม่ไม่ได้ลอกนะครับ
คุณบอกคุณไม่ได้ลอกนะแต่ว่าในประวัติที่เขียนนะว่าธุรกิจนี้เกิดจากประสบการณ์ของธุรกิจเคยรับประทานอาหารที่ร้านแห่งหนึ่งแถววงเวียนใหญ่ซึ่งทางร้านมีเมนูให้เลือกสี่รายการ อะไรเงี้ยคุณบอกคุณไม่ได้ลอกไง
ก็เนี่ยค่ะแฟนเขาไปทานมาแต่หนูอะ
อ๋อไอ้ไอ้นั่นไอ้นั่นคือพาไปทานไงครับคือเขาเรียกว่า
เออนั่นไง
ไม่รู้
เป็นจุด
ก็เรียกว่าเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจคือลอกกันแหละ
ไม่ใช่เขาเรียก
โอ้โห
เวลาถามก็ไปบอกในเวลาสัมภาษณ์ออกมาเป็นอย่างเงี้ย
แปลว่านั่นคืออะไรจุดแรกที่เราไปเห็น
ไม่ฮะเป็นเขา
เพราะฉะนั้นอะไรบ้างที่พูดไม่จริง
อันนี้ที่พูดไม่จริงคือคนนี้
อะไรบ้าง อะไรบ้างที่คุณแจ็ค
คนนี้เขาไปชิมมาไปกับใครเขาไม่บอก
ไม่เป็นไรครับลอกก็ลอกได้แต่ขอให้จบแล้วกันครับ
เออนั่นสิครับผมว่าอย่าพูดเรื่องนี้กันต่อเลยดีกว่าครับเดี๋ยวครอบครัวเขาจะร้าวฉานเอานะครับอาจารย์
จริงๆผมฟังชื่อทีแรกนะครับ
ชื่อคล้ายๆเลยอ่ะ
ผมเข้าใจว่าเป็นอบอร่อยแถวย่านศรีวราแถว
เจริญเออทาวน์เป็นทาวใช่ไหมอ่
ทาวน์อินทาวน์
ทำทำ
า
ซึ่งนั่นเปิดเปิดประมาณสิบกว่าปีแล้ว
ทำใช่ค่ะ
อ่า
เป็นอบอร่อยเหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขาอร่อยไม่ใช่
ฮะ เออ
อร่อยมันมีหลายๆที่ที่ใช้คำว่าอบอร่อยมันเป็นเหมือน
ฮะ จดเป็นแบรนด์ไม่ได้อ่ะ
กริยาจบจดเป็นแบรนด์ไม่ได้ใช่ไหมมันไม่มีเอกลักษณ์อ่ะ
จดเป็นแบรนด์ไม่ได้อ่ะ แล้ว
อืมทางฝั่งของคุณทวีรัตน์นี่มองว่าชื่อร้านยังไม่มีความแตกต่างจากร้านอาหารทั่วๆไปซึ่งต้องถือว่าเป็นประเด็นที่น่าคิดทีเดียวครับ
คือชื่อร้านเนี่ยครับทางแฟนเนี่ยเขาจะเป็นคนตั้งใช่ป่ะฮะก็คือพูดง่ายๆว่า
ครับ
ไม่บอกวันนี้แฟนบอกทำคนเดียวอยู่หลังบ้านที่เหลือนี่สามี
ว่าการ
ไม่ใช่ก็คือบอกว่าเนี่ยฉันชอบชื่อเนี้ยตั้งให้หน่อยก็แล้วกันเขียนให้ด้วยที่เขียน
จัดการ อืม อืม
เรารู้แล้วว่าบ้านนี้ใครใหญ่
มาค่ะ
ขนาดลูกค้ายังทำอะไรไม่ได้เลยกินไม่กิน หวานนี่แหละถูกแล้วเพราะฉันหวาน
ก็คือจะเล็กจะจะบอกเขาเนี่ยบอกว่าเนี่ยพี่แจ็คเล็กชอบเนี่ยชอบชื่อเนี้ยไม่รู้ว่าทำยังไงก็ได้แต่ต้องเอาชื่อนี้มาจะเขียนจะอะไรก็ได้เอามาชื่อเนี้ยชอบ
ชื่อเล็กนะแต่ว่าอารมณ์ไม่เล็กหรอก
ยังไงก็ชอบ
<laughs> ช่วงเวลาไหนที่คนเข้าเยอะที่สุดทั้งวันเปิดเปิดกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ทุ่มสอง
เออเปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่ม
เปิดสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มครับ
อ๋อช่วงช่วงช่วงค่ำ
ก็ถ้าเข้ามากที่สุดก็ยันตีสามคือค่ะยันตีสาม
โอ้โห
ไม่
แล้วแต่ลูกค้าเลย
แล้วแต่ลูกค้าเลยเพราะว่าเราคิดว่าคนกรุงเทพเขาจะมาช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
เราจะไล่เขากลับก็ยังไงสงสารเขาอะ
โอ้มีน้ำใจ
เออสงสารเขาอะคนเข้ามานี่คือเขาหิวอะ
อ้าวทีงี้ไม่เอาตัวเองมาที่ตั้งบอกฉันอยากนอนไป
คือ <laughs> คือเขามาเขาก็หิวอะเราก็อ่ะเปิดเปิดเรื่อยเปิดเรื่อยเปิดจนลืมดูนาฬิกาพอหันไปอีกทีอุ้ยตายแล้วตีสามตอนนี้ฉันปิดแน่แล้วตีสามฉันไม่ไหวแล้วฉันนับเงินไม่ไหว
อืม โอ้โห ชีวิต หวานยันเงินเลย
โอ้โหขายดีถึงขนาดต้องรีบปิดร้านเพราะนับเงินไม่ไหวเลยเหรอครับ แต่ดูขาโหดของเรานี่เหมือนไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย
เวลาทำอาหารกินกันที่บ้านทำอะไรกินกันบ้างอะ
กุ้งอบวุ้นเส้น
เออ
ใช่
ปูวุ้นเส้น
กุ้งอบวุ้นเส้นข้าวผัดไข่หอยอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
หอย เนี่ยมีอะไรก็เนี่ยคุณแจ็ค
นี่อาหารหลักของตัวเองด้วยครอบครัวเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่เป็นอย่างนี้ด้วย
แล้วลูกชายทานทานกุ้งอบวุ้นเส้นนี้ตลอดเวลา
ทำหอยคุณแจ็คกินไปเลย
ด้วยค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็รับประทานอยู่
ก็คือด้วยความที่ผมเป็นคนชอบกินชอบทานมาก
โอ้นี่ก็ชอบจริงๆแม้กระทั่งกินปัจจุบัน
พอกลับมาเขาก็อบกินของเขาเองเขาก็อบของเขา
ครับ
ไม่แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนมันจะชอบเหมือนคุณครอบครัวคุณน่ะ
โอ้
คือคุณอาจจะประสบความสำเร็จในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งแล้ววันดีคืนดีเนี่ยก็อาจจะมีเอ่อ อบอร่อยอร่อยมาเนี่ยนะฮะมาแล้วก็อาจจะทำอะไรที่เขาตามใจที่เขาไม่ใช่แบบอย่างคุณอะ แล้วคนเกิดกระจายไปหาร้านเขาอะแล้วเขาใช้มีเมนูอะไรเพิ่มขึ้นมาเนี่ยแล้วคุณหายไปลูกค้าไปครึ่งหนึ่งทำไงอะ
อืมถือเป็นประเด็นที่น่าคิดทีเดียวครับเพราะการทำธุรกิจร้านอาหารต้องคำนึงถึงความต้องการของลูกค้ามากกว่าความพึงพอใจของเจ้าของร้านครับ
ถามต่อเลยถ้าเกิดมีร้านตรงข้ามใหญ่กว่าด้วยนิดหน่อยกลัวไหม
ปล่อยเขาไป
ไม่กลัว ปล่อยเขาไปไม่กลัว
ปล่อยเขาไป
ไม่กลัวเพราะอะไร
ก็ฉันเป็นของฉันอยู่อย่างเงี้ยฉันก็จะทำของฉันอยู่อย่างเงี้ย
คุณเล็กเนี่ยแกไม่มีไอเดียอะไรเลยอ่ะ
ก็ก็คือบอกก่อนจะเปิดนะฮะอาจารย์
คือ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 ผมคิดมันเหมือนกับว่าคุณเป็นคนเป็นสมองอ่ะคุณเป็นมือเป็นเท้าอ่ะ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งสมองตายขึ้นมาเนี่ยคุณทำอะไรไม่ได้เลยนะ เพราะคุณพึ่งพาสมองเขาอ่ะนะฮะผมกำลังบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ได้เรื่องยาก เพียงแต่ว่าคุณไม่คิดทำไง แต่คุณคิดว่าคุณพึ่งคนคนนี้เนี่ยไปตลอดเนี่ยซึ่งก็อาจจะเขาก็ไม่ได้อยู่กับคุณตลอดหรอกปกติเวลาคนทำธุรกิจเนี่ยนะฮะ ถ้าเขากุมหัวใจได้คือการผลิตเนี่ยไอ้เรื่องอื่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยาก แต่ความหมายคือผู้ประกอบการเนี่ย ต้อง รู้จักฟังด้วยไง ไม่ใช่ฉันบอกว่าฉันพอใจขนาดนี้อย่างที่ผมบอกไว้แล้ววันนี้คุณทำได้ วันหน้าอาจจะไม่ใช่
อืมเห็นด้วยกับอาจารย์จริงๆครับ
คุณเชื่อเรื่องโชคลางใช่ไหม
ฉันต้องมีอะไรที่ฉ่ำๆเพราะฉันเกิดวันอาทิตย์
ฝนตกก็รับทรัพย์ฝนตกรับทรัพย์อย่างนี้ละกัน
เอาแล้วคนไหนเกิดวันจันทร์วันอังคาร
โอ้คนนี้ยิ่งวันพุธวันพุธกลางคืนยิ่งร้ายใหญ่เลยให้ให้อยู่คนเดียวไม่ได้
ราหูราหูครับพุธกลางคืน
ช่วยดูว่าอนาคตผมเป็นยังไงบ้าง
อ๋อไม่ใช่
โอ้อันอัน
ไม่ใช่
โอ้โหสามีเป็นคนคนวันอะไรฮะ
อ่าวันศุกร์ครับ
วันศุกร์กับวันอาทิตย์เข้ากันไหม
เฮ้ยวันแห่งความรักนี่หว่า วันแห่งความรักนี่
โอ้รักมากมายครับ
บอกเองบอกเอง
อืมหวานกันซะจริงนะครับคู่นี้แต่ผมว่าเราเบรกความหวานไว้แค่นี้แล้วมาดูเป้าหมายทางธุรกิจกันก่อนดีกว่าครับ
เป้าหมายระยะสั้นเพิ่มจากเดิม หนึ่งล้านห้า
ครับต่อปี
ต่อปีจะเป็น
ครับ อ่าสามล้านภายในหนึ่งปีครับ
เป้าหมายระยะสั้นของร้านอาหารอบอร่อยก็คือเพิ่มยอดขายจากหนึ่งล้านห้าแสนบาทเป็นสามล้านบาทต่อปีครับ
ระยะยาวเป้าหมายถ้าฝันได้เป็นจริงได้จะทำให้มันเกิดอะไรขึ้น
ก็คืออยากให้ทุกคนนะครับเวลาที่มาที่หัวหินเนี่ยจดจำว่าที่หัวหินเนี่ยมีร้านชื่ออบอร่อยแอดหัวหินพอทุกคนมาปุ๊บเนี่ย
ต้องมาที่นี่ให้ได้
เออต้องมาทานกุ้งอบวุ้นเส้นให้ได้
พอมาคุณต้องมาที่นี่ให้ได้
อ่าใช่
ต้องถือว่าเป็นเป้าหมายที่ท้าทายจริงๆครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูว่าร้านอบอร่อยจะมีกลยุทธ์อะไรมาพิชิตเป้าหมายสักครู่เดียวครับ
ทางร้านเปิดมานี่ก็คือขึ้นปีที่สามเหมือนกับเด็กเพิ่งเริ่มหัดเดินนะฮะ
คุณจะบอกว่าเปิดมาสามปีคุณรู้จัก Facebook ไหม
รู้จักครับ
Facebook เปิดมาห้าปีเองนะพี่เขาไม่หยุดอยู่กับที่แม้กระทั่ง Google ยังสู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นบอกเลยนะฮะอายุของกิจการไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จเลยครับ
เกร็ดเด็ด SME การแจกสินค้าหรือบริการให้ลูกค้าทดลองใช้ ถือเป็นการตลาดแบบหนึ่งที่นักการตลาดรู้จักกันมานาน และใช้กันเป็นอย่างมาก แต่วิธีการตลาดแบบนี้ไม่ใช่จะใช้ได้กับสินค้าหรือบริการทุกประเภท เพราะหากสินค้าหรือบริการที่แจกให้ลูกค้าทดลองใช้นั้น สามารถใช้ได้ตลอดไป ก็จะทำให้ไม่มีการตัดสินใจซื้อจากลูกค้า ดังนั้นหากผู้ประกอบการมีความจำเป็นที่จะต้องใช้วิธีการแจกสินค้าหรือบริการให้กับลูกค้าทดลองใช้ ผู้ประกอบการควรจะต้องหาแนวทางอื่นๆมาประกอบ เพื่อให้ลูกค้าที่ชอบสินค้าได้ตัดสินใจซื้อสินค้าหรือบริการนั้นๆ อาทิการโปรโมทเพลงของวงดนตรีหนึ่งที่เลือกใช้การแถมซีดีไปกับนิตยสาร ซึ่งซีดีนี้จะมีอยู่สี่เพลง และสามารถเล่นได้เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นเพลงจะถูกลบทิ้งโดยอัตโนมัติทำให้ลูกค้าที่ชื่นชอบต้องไปซื้อซีดีฉบับเต็มมาฟัง วิธีนี้ถือเป็นการเรียกน้ำย่อย เพื่อดึงดูดให้ลูกค้าสนใจ และสามารถกระตุ้นยอดขายเพิ่มมากขึ้นได้อีกด้วย